มิตร ชัยบัญชาเริ่มแสดงภาพยนตร์มาตั้งแต่ปี 2501 จนถึงวันที่ 8 ตุลาคม ปี 2513 ก็เสียชีวิตครับ ยังไม่เคยมีใครนับว่าภาพยนตร์ที่มิตร ชัยบัญชาแสดงมานั้นมีจำนวนกี่เรื่องกันแน่นะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมเริ่มนับภาพยนตร์มิตร ชัยบัญชาที่ออกฉายมาตั้งแต่ปี 2501 จนถึงเรื่องสุดท้ายนะครับที่ออกฉายในปี 2517 ฉายล่าช้าหน่อยนะครับ นับได้ทั้งหมด 266 เรื่อง โดยในปี 2509 นั้นมีหนังมิตร ชัยบัญชาออกฉายมากที่สุดถึง 38 เรื่อง และผมทำคลิปชุดนี้เพื่อจะรวบรวมหนังที่พระเอกมิตร ชัยบัญชาออกฉายมาตั้งแต่ปี 2501 จนถึงปี 2517 ว่ามีกี่เรื่อง และแต่ละเรื่องนั้นยังมีฟิล์มหนังเหลือให้ดูหรือไม่ และวันนี้ก็มาถึงปี 2512 นะครับ ที่มีหนังมิตร ชัยบัญชาออกฉายทั้งหมด 35 เรื่อง แต่ว่าน่าเสียดายนะครับ ในจำนวน 35 เรื่องที่พระเอกมิตร ชัยบัญชาแสดงหนังไว้นั้น ปัจจุบันเหลือให้ดูอยู่แค่ 13 เรื่องครับ แบ่งออกเป็นหนัง 8 เรื่องนะครับที่ออกขายเป็น VCD หรือว่า DVD ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ แล้วก็อีก 5 เรื่องนะครับ ซึ่งเป็นหนังที่กลุ่มใบหวานวันวานกลุ่มของพวกเรานี่แหละครับ หาฟิล์มมาได้ 5 เรื่อง แล้วก็พากย์เสียงนำออกฉายเผยแพร่ครับ และนี่ก็คือปลาไหลทองมิตร ชัยบัญชาพบกับเพชรราชวราชนะครับ แต่ว่าตัวเอกที่เป็นปลาไหลทองหรือว่าเป็นปีศาจในเรื่องก็คือคนนี้ครับ คุณวาสนาชลากรนะครับ ส่วนผู้ที่สร้างและกำกับเรื่องนี้ก็คือคุณรัฐเศรษฐภักดีนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเคยทำเรื่องงูผีมาก่อนนะครับ หนังเรื่องปลาไหลทองนะครับ เข้าฉายที่โรงหนังคาเท่ครับ เมื่อวันที่ 29 เดือนพฤษภาคม ปี 2512 นะครับ เป็นหนังที่ ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ และถ้าสังเกตจากหนังเรื่องนี้นะครับ บทส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่คุณวาสนาชลากรนะครับ แล้วก็เหล่าผีทั้งหลายนะครับ ที่เป็นบริวารนะครับ ที่จะต้องเป็น ปลาไหลแล้วก็ออกกินคนนะครับ ส่วนมิตรเพชรรานี่ก็แสดงนะครับ แต่ว่าจะเป็นผู้ที่ไปเกี่ยวข้องอยู่ไม่มากนะครับ แบบนี้แหละครับที่สมัยก่อนเขาเรียกว่า ขอให้หนังมีมิตรมีเพชรราอยู่ในเรื่องนะครับ คนก็ไปดูกันนะครับสำหรับฟิล์มหนังเรื่องปลาไหลทองนะครับ พวกเราเคยพบอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นสั้นๆนะครับ ไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ว่าตัวที่ท่านดูอยู่นี้นั้น เป็นฟิล์มหนังที่เหลืออยู่ที่บริการหนังใหญ่ข้างๆศาลาเฉลิมกรุงนะครับ เหลือเต็มเรื่องนะครับ มีบทพากย์นะครับ แล้วก็ถูกเหมาซื้อเอาไปทำเป็นเทปวิดีโอนะครับ สมัยก่อนเป็นเทปวิดีโอนะครับ ภาพก็จะเป็นแค่ลักษณะนี้นะครับ จะต่างกับปัจจุบันนะครับ ที่ทำเป็นไฟล์ HD หรือว่าไฟล์สแกนฟิล์มนะครับ ภาพก็จะคมชัดนะครับ จากนั้นก็นักพากย์อาชีพก็ช่วยกันพากย์หนังเรื่องนี้แหละครับ แล้วก็ ออกเป็นเทปยูเมติกเก็บไว้นะครับสุดท้ายก็ได้มาออกเป็นแผ่น VCD อย่างที่ท่านเห็นแล้วก็ซื้อเอาไปดูแล้วนะครับวันนี้ผมตัดเป็นภาพเป็นฉากให้ดูนะครับเพื่อบันทึกไว้ว่า นี่คือหนัง 16 มม.นะครับเรื่องปลาไหลทอง ที่ออกฉายในปี 2512 นะครับ และปัจจุบันก็เป็น1ใน 266 เรื่องหนังมิตร ชัยบัญชานะครับที่ยังมีฟิล์มเหลือให้เผยแพร่